สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หกโดยคุณครูรุ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศรัทธาสีกันนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าศรัทธาสีนั้นหมายถึงอะไร เรามาดูกันเลยนะคะว่าศรัทธาสีนั้นหมายถึงอะไร ศรัทธาสี่หมายถึงหลักความเชื่อในทางพุทธศาสนาที่ประกอบด้วยหลักเหตุผลมีสี่ประการ หนึ่ง กรรมศรัทธา เชื่อในเรื่องของกรรมก็คือเชื่อว่าการกระทำทุกอย่างย่อมมีเหตุผลตามมาเสมอ กรรมก็คือการกระทำ การกระทำที่นักเรียนไปตีเพื่อนหรือนักเรียนไม่ทำการบ้าน ก็ถือว่าเป็นการกระทำ การกระทำเหล่านั้นมันจะมีผลตามมา อย่างเช่น นักเรียนไม่ทำการบ้านมา แอบเล่นเกม ไม่ทำการบ้านมาทั้งๆที่พ่อแม่บอกแล้ว นักเรียนก็ไม่ทำ ผลที่ตามมา นักเรียนก็จะโดนครูทำโทษนั่นเอง หรือนักเรียนไปตีหัวเพื่อน ผลที่ตามมา หัวเพื่อนแตก เพื่อนก็ไปฟ้องครู ฉะนั้นนักเรียนจะไปทำอะไรก็ตาม จะดีหรือไม่ดีก็ตาม มันจะมีผลตามมาเสมอ นักเรียนลองนึกย้อนดูตัวเองว่าไปทำอะไรไว้ จะต้องได้รับผลตามมา จริงไหมคะ เราไปดูความเชื่อข้อที่สอง วิปากศรัทธา เชื่อในเรื่องผลของกรรม ก็คือเชื่อว่าการกระทำย่อมได้รับผลเช่นนั้น ถ้าเราทำความดีเราก็ได้ดี ถ้าเราทำความชั่วเราก็ได้ชั่ว อย่างเช่น ผลที่ตามมา ถ้ามันดีผลก็ออกมาดี ถ้าทำไม่ดีผลก็ออกมาไม่ดี เช่น ถ้านักเรียนเก็บเงินได้แล้ว คืนเจ้าของ เขาก็จะให้รางวัลกับเราก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น ความเชื่อข้อที่สาม กัมมัสสกตาศรัทธา เชื่อในเรื่องที่สัตว์มีกรรมเป็นของตนเอง คือเชื่อว่าสิ่งนั้นจะติดตัวเราตลอดไป รวมทั้งเราด้วย มีกรรมเป็นของตนเอง คนเราเกิดมา มีกรรมเป็นของตนเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น และสิ่งเหล่านั้นก็ติดตัวเราตลอดไป เราจะไปแก้กรรมได้ไหมคะ แก้ได้ไหมคะ แค่ว่าเราสำนึกผิดตัวเองทำกรรมไว้เยอะ แล้วไม่พยายามทำดี นักเรียนจะไปแก้กรรมนั้นได้ไหมคะ จากผิดให้เป็นถูกได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ พุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ทำอย่างนั้น เพียงแต่ว่าสมมุติว่านักเรียนฆ่าแมวตายหนึ่งตัว ผลตามมาก็คือแมวมันก็ตาย สิ่งที่ติดตัวนักเรียนไปก็คือเป็นฆาตกรฆ่าแมวตาย นักเรียนจะโยนให้คนอื่นได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ เพราะเราเป็นคนฆ่าเอง กรรมก็จะติดตัวเราตลอดไปนั่นเอง ก็คนเราก็เกิดมามีกรรมเป็นของตัวเอง ไปดูความเชื่อข้อที่สี่ ตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็คือเชื่อหลักธรรมคำสอนที่พระองค์เป็นผู้สั่งสอนขึ้นมา เพราะพุทธศาสนาสอนให้เชื่ออย่างมีเหตุผล ให้ลองไปปฏิบัติดู ไม่ได้บังคับ แค่ทำบุญตักบาตร เขาไม่ได้บังคับว่านักเรียนจะต้องทำทุกวันพระ แต่มันเป็นสิ่งที่ควรทำ นักเรียนก็ลองไปดูว่าการทำบุญตักบาตรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ดีไหมคะ เราทำแล้วเราก็จะมีความรู้สึกดี ก็คือเราได้อิ่มบุญนั่นเองค่ะเอาละค่ะ เด็กๆทุกๆคน วันนี้คุณครูฝากเป็นงานท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดได้เลย วันนี้คุณครูคงต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ